สวัสดีค่ะลูกๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูพี่จิราเช่นเคยนะคะ กับห้องเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ของเรา เดี๋ยววันนี้ก็เป็นการทบทวนเนื้อหาเหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่จะสอบเนี่ยเดี๋ยววันนี้คุณครูจะทบทวนเรื่องมหัศจรรย์ของแรงแม่เหล็กนะคะ มาดูกันสิคะว่าแม่เหล็กจะมีความมหัศจรรย์มากน้อยแค่ไหนนะคะ วันนี้เนี่ยให้ลูกๆหยิบใบงานแล้วก็สมุดเก่าๆของลูกมาหนึ่งเล่มนะคะ หรือว่าใครจะใช้เล่มเดิมก็ได้นะคะ เขียนข้อหนึ่งถึงข้อสิบเอาไว้เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองฝึกทำกันนะคะ ว่าลูกๆเนี่ยสิบข้อนะคะ ได้กี่คะแนนนะคะ วันนี้คุณครูจะทบทวนเรื่องมหัศจรรย์ของแรงแม่เหล็กนะคะ ถ้าพร้อมแล้วหยิบใบงานนะคะ สมุดเก่าๆขึ้นมาเขียนข้อหนึ่งถึงข้อสิบเอาไว้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องส่งคุณครูนะคะ เพราะว่าไม่มีคะแนนเก็บนะคะ ไม่ต้องส่งคุณครู วันนี้เป็นการทบทวนนะคะ ดูว่าลูกๆเนี่ยเรียนไปแล้ว มีความสามารถแล้วก็จำเนื้อหาได้มากน้อยเพียงใดนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อใดคือแม่เหล็กธรรมชาตินะคะ แม่เหล็กเนี่ยจะมีสองแบบก็คือแม่เหล็กที่เกิดเองตามธรรมชาติ และแม่เหล็กที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะกอไก่แร่แมงกานีส ขอไข่แร่แมกนีเซียม คอควายแร่แมกนีไทต์ ข้อใดคือแม่เหล็กธรรมชาตินะคะกอไก่ขอไข่คอควาย วันนี้นะคะแบบทบทวนอันนี้เนี่ย ข้อตัวเลือกจะมีแค่สามตัวเลือกนะคะ เป็นประโยชน์สำหรับลูกๆ ปกติจะสี่ตัวเลือกใช่ไหม วันนี้ใจดีให้สามตัวเลือกนะคะ คำตอบของเราก็คือแม่เหล็กธรรมชาติก็คือแร่ แมกนีไทต์นั่นเองนะคะ ตอบข้อคอควายนะคะ อันนี้เราเคยเรียนไปแล้ว ต่อไปค่ะ ข้อที่สองของเราลูกๆปสามเนี่ยต้องเร็วนิดนึงนะคะ คุณครูอ่านโจทย์ปุ๊บ ลูกๆเนี่ยสามารถตอบปั๊บนะคะ หรือไม่เนี่ยลูกๆสามารถอ่านได้ด้วยตัวเองก็อ่านเลยค่ะนะคะ สองค่ะ สิ่งของที่แม่เหล็กดึงดูดได้มีสมบัติอย่างไรกอไก่แข็งกว่าเหล็ก ขอไข่เป็นสารแม่เหล็ก คอควายทำจากแม่เหล็ก สิ่งของที่แม่เหล็กดึงดูดได้ต้องมีคุณสมบัติก็คือตอบเลยค่ะกอไก่ขอไข่หรือว่าคอควาย คำตอบของเราก็คือเป็นสารแม่เหล็กนะคะ สารแม่เหล็กเช่นพวกโลหะต่างๆนะคะ จะทำให้แม่เหล็กเนี่ยดึงดูดได้ เช่นพวก คลิปหนีบกระดาษนะคะ ตะปู เข็มพวกนี้จะมีจะเป็นสารแม่เหล็กนะคะ ใครถูกคิดถูกเลยค่ะ ใครผิดกากบาทนะคะ เดี๋ยว จบสิบข้อเรามานับกันว่าลูกๆได้กี่คะแนนนะคะ ข้อที่สามค่ะ วัสดุชนิดใดที่แม่เหล็กดึงดูดได้นะคะ วัตถุที่แม่เหล็กดึงดูดได้เนี่ย เมื่อกี้เนี่ยคุณครูก็ได้อธิบายไปแล้วนะคะ ใครตั้งใจฟังก็จะตอบได้กอไก่แก้ว ขอไข่เหล็ก คอควายพลาสติก ตอบได้เลยค่ะกอไก่ขอไข่หรือข้อคอควาย คำตอบที่ถูกต้องของเราก็คือ เหล็กนั่นเองนะคะ อะไรบ้างที่ทำจากเหล็ก ตะปูทำจากเหล็ก เข็มทำจากเหล็ก ช้อน ลูกกุญแจนะคะ พวกนี้จะทำจากพวกเหล็กนะคะ ต่อมาข้อสี่ค่ะ วัตถุข้อใดที่แม่เหล็กดึงดูดได้นะคะ วัตถุข้อใดที่แม่เหล็กดึงดูดได้ ครูว่าโจทย์ข้อนี้นะคะ น่าจะผิดนะ จริงๆข้อสี่นี้ต้องถามว่าวัตถุข้อใดที่แม่เหล็กดึงดูดไม่ได้นะคะ ข้อสี่คุณครูขอเปลี่ยนโจทย์นิดนึงนะคะ วัตถุข้อใดที่แม่เหล็กดึงดูดไม่ได้นะคะ อ่ะกอไก่เหรียญ ขอไข่เข็มหมุด คอควายหลอดดูดนะคะ คำตอบของเราก็คือ ข้อนี้เปลี่ยนโจทย์นิดนึงนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอเปลี่ยนโจทย์นิดนึงแล้วกัน เผื่อลูกๆจะจำผิดนะคะ แม่เหล็กดึงดูดนะคะ แม่เหล็กดึงดูดไม่ได้ อ่า ลูกๆเลือกตอบไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอแก้ไขโจทย์นิดนึง เผื่อเดี๋ยวลูกๆเนี่ยจะเลือกผิดนะคะ อ่ะ แม่เหล็กดึงดูดไม่ได้กอไก่เหรียญ ขอไข่เข็มหมุด คอควาย หลอดดูดนะคะ ข้อนี้แม่เหล็กดึงดูดไม่ได้ก็คืออะไรคะ หลอดดูดนั่นเองนะคะ ถ้าเหรียญเนี่ยแม่เหล็กดึงดูดได้ เข็มหมุดแม่เหล็กก็ดึงดูดได้นะคะ แต่หลอดดูดเนี่ยทำจากพลาสติก พลาสติก กระดาษ ไม้ แก้ว ผ้า พวกนี้แม่เหล็กจะดึงดูดไม่ได้นะคะข้อห้าแล้วค่ะ ตรงส่วนใดที่เรียกว่าขั้วแม่เหล็กนะคะ ตรงส่วนไหนที่เราเรียกว่าขั้วแม่เหล็ก A B C นะคะ กอไก่ A และ B ขอไข่ B และ C คอควาย A และ C นะคะ อันนี้เนี่ยตัวหนังสือจะเล็กนิดนึง แต่ลูกๆก็ฟังคุณครูด้วยนะคะ คุณครูอ่านให้ลูกๆฟังด้วยอีกรอบนึง คำตอบของเราก็คือ ขั้วแม่เหล็กก็คืออันไหนคะ ก็คือ A และ C นั่นเองนะคะ ก็คือ A และ C นั่นเอง ต่อไปข้อที่หกนะคะ ข้อที่หก อันนี้เป็นประโยชน์ของลูกๆนะคะ เมื่อกี้เนี่ยคุณครูพี่จิราแอบกดเฉลยข้อหกไปแล้วนะคะ ข้อที่หกเนี่ยเป็นข้อที่ให้ฟรีแล้วกันนะคะ ส่วนใดที่มีแรงแม่เหล็กมากที่สุด เราเคยเรียนไปแล้วนะคะ ว่าตรงส่วนปลายของแม่เหล็กเนี่ยจะมีแรงดึงดูดมากที่สุดนะคะ ก็คือตรงส่วนปลาย ขั้วเหนือก็คือ N กับส่วนปลายของขั้วใต้ก็คือ S นะคะ แต่ถ้าถัดเข้ามาเข้ามาเนี่ยแม่เหล็ก แรงดึงดูดเนี่ยจะน้อยลงน้อยลงน้อยลงตรงถึงกึ่งกลางเนี่ยนะคะ ก็จะน้อยที่สุด เพราะฉะนั้นส่วนที่มีแรง แม่เหล็กมากที่สุดที่สุดก็คือส่วน A นะคะ ก็คือตรงบริเวณ ขั้วนะคะ ตรงบริเวณขั้ว ต่อไปค่ะ ข้อที่เจ็ด วางแม่เหล็กลักษณะใดจะเกิดการดึงดูดกัน ดูภาพกอไก่นะคะ อันนี้ขั้วเหนือกับขั้วใต้อยู่ใกล้กัน อันนี้ขั้วใต้กับขั้วเหนือนะคะ ใกล้กัน ขอไข่เหนือกับเหนือใต้กับใต้ใกล้กัน คอควาย ใต้กับใต้เหนือกับเหนือใกล้กัน เพราะฉะนั้นกอไก่ขอไข่หรือคอควายคะ คำตอบที่ถูกต้องของเราก็คือข้อ ข้อกอไก่นั่นเองนะคะ ข้อกอไก่นั่นเองก็คือ ขั้ว ต่างกันจะดึงดูดกันนะคะ ขั้วต่างกันเนี่ยจะดึงดูดกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอแก้ นิดนึงนะคะ เมื่อกี้เนี่ย เกิดข้อผิดพลาดขึ้นนะคะ เกิดข้อผิดพลาดขึ้น มีการเฉลย อีกแล้วนะคะ อ่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ วางแม่เหล็กลักษณะใดจะเกิดแรงดึงดูด อันนี้เราเฉลยข้อ กอไก่นะคะ ก็คือขั้วต่างกันเนี่ยจะดึงดูดกัน แต่ถ้าขั้วเหมือนกัน เช่นขั้วเหนือกับขั้วเหนือ ขั้วใต้กับขั้วใต้เนี่ยจะผลักกันนะคะ ขั้วเหนือก็คือขั้ว N ขั้วใต้ก็คือขั้ว S นะคะ ต่อไปข้อที่แปด เข็มทิศจะชี้เข็มไปทางทิศใดเสมอนะคะกอไก่ทิศใต้ ขอไข่ทิศเหนือ คอควายทิศตะวันออก เข็มทิศจะชี้ไปทางทิศใดเสมอ กอไก่ขอไข่คอควายเลือกเลยค่ะ คำตอบที่ถูกต้องของเราก็คือข้อ ขอไข่นะคะ เข็มทิศเนี่ยจะชี้ไปทางทิศเหนือเสมอนะคะ ต่อไปข้อที่เก้า แม่เหล็กที่ติดตรงขอบประตูตู้เย็นมีประโยชน์อย่างไรกอไก่ทำให้ตู้เย็นปิดสนิท ขอไข่ช่วยระงับกลิ่นอับในตู้เย็น คอควายช่วยควบคุมความเย็นในตู้เย็น คำตอบที่ถูกต้องของเราก็คือ ข้อกอไก่ขอไข่หรือคอควายคะ คำตอบก็คือข้อ กอไก่นั่นเอง ทำให้ประตูตู้เย็นเนี่ยปิดสนิทนะคะ เมื่อประตูตู้เย็นปิดสนิทก็จะทำให้ความเย็นเนี่ยเป็นไงคะอ่าทำให้ความเย็นในตู้เย็นเนี่ยทำงานได้ดีนะคะ ความเย็นจะไม่ระเหยออกมา เมื่อความเย็นไม่ระเหยออกมาเนี่ยก็จะทำให้ของในตู้เย็นเนี่ยรักษาสภาพเอาไว้ได้นะคะ ไม่เน่า ไม่ส่งกลิ่นเหม็นนั่นเอง ตอบข้อกอไก่นะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่สิบของเรา ถ้านำแม่เหล็กเข้าใกล้วัตถุในข้อใดแม่เหล็กจะดึงดูดวัตถุนั้น แม่เหล็กจะดึงดูดนะคะ สารที่เป็นแม่เหล็ก เพราะฉะนั้นกอไก่ดินสอ ขอไข่ยางลบ คอควายลวดเสียบกระดาษ แม่เหล็กจะดึงดูด ตัวไหนนะคะ คำตอบที่ถูกต้องของเราก็คือ แม่เหล็กจะดึงดูด ลวดเสียบกระดาษนั่นเองนะคะ เพราะว่าลวดเสียบกระดาษเนี่ยจะทำจากโลหะนะคะ ก็คือโลหะที่ทำจากเหล็กนั่นเอง นอกจากโลหะที่ทำจากเหล็กแล้วเนี่ยนิกเกิลโคบอลต์เนี่ยก็ จะทำให้แม่เหล็กเนี่ยเกิดแรงดึงดูดได้เหมือนกันนะคะ ลองนับดูสิคะว่าสิบข้อเนี่ยลูกๆได้กี่ข้อนะคะ ลูกๆของคุณครูได้กี่ข้อ ถ้าได้สิบข้อเก่งมากๆเลยนะคะ ได้เก้าข้อก็ถือว่าเก่ง ได้แปดข้อก็ถือว่าเก่งเหมือนกันนะคะ ทีนี้ใครที่ยังได้คะแนนน้อยอยู่ไม่ต้องน้อยใจนะคะ ลูกๆสามารถเปิดคลิปวิดีโอของคุณครูเนี่ยลองทำครั้งที่สองครั้งที่สามดูนะคะ แล้วก็นับคะแนนนับพัฒนาการของตัวเองดูนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยทำถูกต้องมากขึ้นหรือเปล่านะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยลูกๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ แล้วก็ตั้งใจทำข้อสอบนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ